สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววันวิสา บรรเจิดวัฒนกุล รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าหกศูนย์สองหนึ่งห้าสามสาม Section หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเอ่อ present เรื่อง Intro to Marketing ของวิชาการตลาดนะคะ เอ็ม เค สองหนึ่งสอง ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Intro Intro to Marketing นะคะ ค่ะ Intro to Marketing นะคะ ก็คือ ข้อแรกที่แบ่งออกมานะคะ ก็จะเป็นความต้องการค่ะ ความต้องการนะคะ ก็จะแบ่งออกมาอีก สาม ข้อนะคะ ข้อแรกก็จะคือ need ค่ะ need ก็จะเป็นความต้องการพื้นฐานนะคะ ของปัจจัยสี่ค่ะ ค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็จะเป็น want นะคะ want ก็จะเป็นความจำเป็นเมื่อถูกหล่อหลอมด้วยสภาพแวดล้อมและสังคมนะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็จะเป็น demand ค่ะ demand เนี่ยก็จะคือความพึงพอใจนะคะ ด้วยกำลังการซื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนหัวข้อใหญ่หัวข้อที่สองนะคะ ก็จะคือการแลกเปลี่ยนค่ะ การแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะคือ exchange ค่ะ exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนโดยที่ไม่ใช้เงินค่ะ ค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ ก็จะคือ transaction ค่ะ transaction นะคะ ก็คือธุรกรรมค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายของหัวข้อนี้นะคะ ก็จะคือ value ค่ะ value ก็คือคุณค่านะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูหัวข้อที่สามกันนะคะ หัวข้อที่สามก็คือ marketing ค่ะ ค่ะ Marketing นะคะก็คือการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับผู้แลกเปลี่ยนนะคะ ค่ะ แล้วเอ่อใน Marketing เนี่ยนะคะก็จะมี Give ก่อน Take นะคะ Give ก่อน Take ก็คือการจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องศึกษาคู่แลกเปลี่ยนให้ดีก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญของ Marketing เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สี่ พี นะคะ สี่ พี อันนี้ อันแรกนะคะก็จะเป็นเอ่อ Product ค่ะ Product นะคะก็จะคือการที่ไม่มี limit จำกัดเวลาสินค้านะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะจะคือ price ค่ะ price คือราคาเอ่อที่เหมาะสมกับต้นทุนนะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามจะเป็น place นะคะ place ก็คือช่องทางในการจำหน่ายค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือโปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่นก็คือส่งสารและกระตุ้นนะคะ เอ่อโฆษณาลดแลกแจกแถมอะไรเป็นต้นนะคะ แล้วก็พวกพนักงานขายประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อที่สี่ค่ะ หัวข้อที่สี่นี้ก็คือวิวัฒนาการนะคะ วิวัฒนาการนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อย่อยค่ะ หนึ่งนะคะก็จะเป็นเน้นการผลิตค่ะ ข้อสองนะคะก็จะเป็นเน้นลูกเล่นค่ะ เน้นลูกเล่นก็คือความต้องการแล้วก็คุณภาพนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ข้อสามเนี่ยก็จะเป็นการเน้นการขายเน้นโปรโมชั่นนะคะ และข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ คือเน้นการตลาดนะคะ ก็จะคือสิ่งแวดล้อมสังคม เช่น บริษัท เอส ซี จี หรือว่าบริษัท ดับเบิล เอ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานเรื่อง Intro to Marketing เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ